พลอย เฌอมาลย์ โพสต์ฟาดปมผู้กำกับโจ้ ความปลอดภัยในประเทศอยู่ไหน นางเอกสาวชื่อดัง พลอย เฌอมาลย์ เป็นคนดังรายล่าสุดที่ออกมาแสดงความคิดเห็น ปมกรณีมีคลิปพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้ ร่วมกันกับตำรวจใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อเรียกรับเงินจนผู้ต้องหาเสียชีวิต ทำให้ผบ.ตร.มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน และส่งทีมสืบสวนคดีนี้ ก่อนศาลจะออกหมายจับพันตำรวจเอกธิติสรรค์พร้อมตำรวจรวม 7 นาย โดยสาวพลอยเผยผ่านแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษโดยแปลเป็นไทยได้ว่า ความปลอดภัยในประเทศนี้อยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นกับประเทศของเรา สิทธิมนุษยชนควรได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ตำรวจไม่มีสิทธิ์ข่มขู่และฆ่าเขา นี่เป็นเรื่องน่าเศร้าและไม่ยุติธรรม พวกเขาทำเพื่อหาเงิน ติดสินบน 2 ล้านบาท ที่จะเข้ากระเป๋าตำรวจเอง นี่เป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างชัดเจน และนี่คือความชั่วร้ายที่บริสุทธิ์ ตำรวจคนนี้ทำผิด เขาเป็นฆาตกร และเขาสมควรได้รับการลงโทษ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอน และเราไม่สามารถปล่อยให้คนเหล่านี้หนีไปได้ ถ้ากฎหมายไม่ลงโทษเขา แล้วกฎหมายของเราจะมีความหมายอะไร